ไอ้วอก กูว่าหอหนิงเนี่ยไม่น่าจะใช่ของมึงแล้วว่ะ
อืม
เขาไม่เห็นเชิญมึงนั่งที่โต๊ะเขาไม่เห็นสนใจอะไรมึงเลย
ใจเย็นก่อนจาน โถ่เอ้ย นี่ที่น้องเขาไม่เชิญผมไปนั่งเนี่ยเพราะผมยังไม่เปิดโอกาสให้น้องเขาเชิญต่างหาก
อ๋อมึงกำลังจะบอกว่านี่คือลีลาการเล่นตัวของมึงเพื่อดึงความสนใจจากน้องเขา
Watch and learn ดูและจำและนำไปใช้ ของทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันต้องใช้ timing
โอ้โหมี timing จริงๆด้วยเว้ย
วอก พี่ขอโทษไอ้วอกเอาถาดตบกูเป็นตลกคาเฟ่เลยเนี่ย ดีไม่แตก
ไอ้บอกว่านี่แหละสองหอของมึงอะ
โอ้ยสองหอเนี่ยพี่น้องครับเมื่อกี้โดนถาดดังโป๊กหอหีบที่ไหนเนี่ยมันปอปลาชัดๆพี่น้องครับ
มึงคิดอย่างนั้น
เออ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาสมองอันน้อยนิดของมึงคิดตามกูกันแล้วกันนะ หนึ่งหอของมึงก็คือน้องหนิง หอที่สองคือหัวไอ้วอกไง สองหอไหมล่ะ
เออ
ฮะ
จริงด้วยว่ะตอนแรกน้องหนิงนี่ก็มาทักผิดถูกต่อมาพี่จวบเอาถาดตีหัวกูอีกเฮ้ย คำทนายหมอดูมันเริ่มแม่นนะเว้ย
ใช่เดี๋ยว มึงกำลังจะบอกว่าและไอ้หนึ่งยอหนึ่งตอที่ยมมันคิดอ่ะก็จะเป็นจริงเหรอพี่น้องครับ
ก็เป็นไปได้นะเว้ยไอ้วอกอาจจะยอจนต่อก็ได้ เอ้ามึงไม่เคยดูข่าวเลยไงตายคาอกมีเยอะแยะไป
เลอะเทอะกูว่ายอเนี่ยอาจจะมาจากยอยิ้มแล้วตอเนี่ยอาจจะมาจากตอแต่งก็ได้
ยอยิ้มตอแต่งอะไรของมึงพี่น้องครับ
อ้าวถ้าคุยกันไปสักพักน้องเขายอมคบผมเป็นแฟนผมก็ต้องยอยิ้ม
อ่าหนึ่ง
พอคบเป็นแฟนเสร็จปั๊บผมก็ขอเขาตอแต่งงานไง
มึงกำลังคิดเข้าข้างตัวเองนะเนี่ย
อืมไม่คิดเข้าข้างตัวเองหรอก เพราะว่าดูจากสายตาน้องเขาตอนนี้ ท่าทางน้องเขาจะอยากมีเพื่อนไปนั่งคุยด้วยแล้ว ดูและจำและนำไปใช้
พูดแบบแห้งๆ
อยากมีเพื่อนคุยแล้วเหรอครับ
เปล่าค่ะ ล้อเล่นค่ะ
อืม
พี่วอกรู้ได้ไงคะว่าหนิงกำลังเบื่อ
โอ้โหแค่ดูจากสายตาน้องหนิงพี่ก็รู้แล้วครับว่าน้องหนิงอยากมีเพื่อนคุยด้วย
ที่หนิงมองหน้าพี่วอกอ่ะ
อืม
หนิงจะถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน
เอา ทางโน้นครับ
เชิญนั่งค่ะ
โอ้ยนี่น้องหนิงนี่ขี้เล่นเหมือนกันนะครับเนี่ย
พี่วอกมาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมคะ
โอ้ ไม่บ่อยหรอกครับก็มาแค่วันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ
ทุกวันเลยไหมคะ
ก็ไม่มีแฟนมันเหงาไม่รู้จะทำอะไร
อืม
พี่น้องครับกูเห็นลีลาว่าจีบสาวแล้วกูหมั่นไส้จริงๆเลยพี่น้อง แหมให้หนึ่งยอหนึ่งต่อที่มึงคิดเนี่ยเป็นจริงด้วยเถอะพี่น้องครับ
พี่อู๊ด ผมรู้แล้วหนึ่งยอคืออะไร
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร เจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด